รถบุดยสีรถส่งบษาทต้นาถนเชียงใหมปลายขาถนเพีรบุรีรอรอแท็กาพ่าวลาที่เจ็ดครับถบดี้เร่าเล่าต่อไปเป็นคนรถบุนดีรส่งบรษาทต้นาถนเชียงใหม่ปลายขาถนนเพชรบุรีรอรอแท็ี